แอน โอ้ หนูน้อยช่างคิดนี่ ไอ้ ขอดูเครื่องตัดหญ้า ไหน ไหน นี่ เอาตัดหญ้าให้ดู ระวังใบมีดด้วย โอ้ย แอน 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 เอา แอน โอ้ย ระวังใบมีด ระวังใบมีด แอน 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 ไหน ตัดหญ้า <laughs> โอ้ย นี่ แอน โอ้ นี่อะไรนี่ ถังใส่มันไหม
ถังใส่มัน
ถังใส่น้ำมัน เอาสตาร์ทเป็นเลย สตาร์ทเครื่อง บึ้น บึ้น ไม่ติดที ไม่ติดที สตาร์ทไม่ติดที เอาเร่งเครื่องกัน เอาสตาร์ทเครื่อง นี่ มันหกแล้ว มันหกแล้ว เอาสตาร์ท บึ้น ติดแล้ว ติดแล้ว เอาเร่งเครื่อง แอน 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 ใครกินอายวะ <laughs> แอน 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 โอ้ย พลาดเลย